สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้จัดมาให้อีกหนึ่งคันสำหรับ Toyota Camry เนี่ยค่ะวันนี้ขอแนะนำเป็น สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้คันนี้เลยนะคะ เป็นรถสวยอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำนะคะ แล้วก็ราคาตอนนี้จับต้องได้แน่นอนนะคะ คันนี้ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สสภาพเดิมๆ และได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รถสวยประวัติดี การันตีเรื่องโครงสร้างตัวรถเนี่ยค่ะไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ ตรวจเช็คได้หมด วันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่างวดผ่อนอยู่ตกเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ และได้รถสวยระดับ Camry ไปขับเลย ขับดีช่วงล่างแน่นๆนะคะ บอดี้ภายในกว้างนั่งสบาย คันนี้เป็นตัวปี สิบแปด ได้ภายในเบาะส้มนะคะ ซึ่งตอนนี้หายากนิดนึงนะสำหรับใครที่รออยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ การันตีรถสวยเกรด A ส่วนรายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมในคลิปนี้เลยนะคะ เริ่มจากหน้าหน้าตัวรถก่อนนะคะสำหรับตัวออปชั่นก็มาครบจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วย แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้พร้อมแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองเกรด A เน้นสภาพสวยราคาเบาๆ จับต้องได้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ของเราคัดเข้ามาเป็นรถเกรด A รถ ห้า ดาว แล้วก็มีการตรวจสภาพตัวรถด้วยนะคะการันตีเรื่องโครงสร้างทุกคันดีแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอย ตัวนี้แม็กสเปคเดิมโรงงานของโตโยต้าเลยนะคะ นี่สภาพสวยๆแม็กขนาด สิบหก นิ้ว พร้อมกับตัวยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามการใช้งาน เดี๋ยวนี้เก็บงานให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราสปาให้ใหม่หมดเลย สีเดิมๆโรงงานเหลี่ยมมุมสันรถคมๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ วี วี จี ไอ ดับเบิลยู เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เบนซินนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้พร้อม แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ นี่เลย สวยหรูขับแล้วดูดีมีภูมิฐานนะคะ ภายในได้เป็นเบาะส้มแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลยสำหรับตัวภายในเบาะส้มเนี่ยลูกค้าหาเยอะนะคะ ตัวนี้เบาะสีเดิมโรงงานเนี่ยค่ะ เบาะแน่นๆตึงๆ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีแตกไม่มีขาดได้พวงมาลัยที่เป็นมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้ว นี่ มีระบบ cruise control ด้วย แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลเท่านั้น ระบบ push start เกียร์ออโต้นะคะแอร์ออโต้เครื่องเล่น วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ใช้งานได้ปกตินะคะ คอนโซลรถใหม่กิ๊บไม่มีช้ำเลย สภาพดีมากกว้างนั่งสบายนะคะ ใครเน้นแบบ การขับขี่ feel การขับขี่ที่ดีนะคะขับนุ่มๆสบายๆสไตล์ผู้บริหาร คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะขับขี่ในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็คล่องตัวสบายๆเลยแล้วก็มีในส่วนของแอร์หลังด้วยตกแต่งด้วยลายไม้นะคะแล้วก็เบาะแน่นมาก เบาะไม่มีช้ำเลยบ่งบอกได้เลยว่ารถการันตีเกรด A แน่นอนนะคะเจ้าของเดิมไม่มีการใช้งานหนักนะคะ บอดี้ตัวรถประมาณนี้ ไฟท้ายรุ่นนี้จะเป็นโฉมนี้นะคะปี สองพันสิบแปด ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้นะคะไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีหักทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะตัวโลโก้ สองจุดศูนย์ จี มาครบนะคะ นี่มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย สี่ จุดนะคะโลโก้ Camry มาครบแบบนี้เลย สีบรอนซ์เงินสีสวยดูแลรักษาง่ายใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะแล้วก็สำหรับ ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยนะคะตัวนี้ก็เดิมๆนี่ไม่มีช้ำนะคะไม่เคยติดแก๊สสภาพเดิมแล้วก็ตัวนี้ได้ส่งอุปกรณ์ติดรถไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแม่แรงนะคะตัวยางอะไหล่มีมาให้ครบแบบนี้เลย ดูนะคะ แผง ด้านหลังเนี่ยนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะรอยซีลจากโรงงานบอดี้ตัวถังอย่างเดิมๆนะคะไม่มีผุไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะรถสวยเกรด A มาซื้อที่นี่จบแน่นอนที่บริษัทพอโต้ของเรานั่นเองนะคะร้านอยู่ซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งตรงสี่แยกมินบุรีกรุงเทพมาดูรถจริงและลองขับก่อนได้นะคะสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นตอนนี้หายากส่วนใหญ่จะมีโฉม All New เข้ามาเยอะนะคะวันนี้จัดมาให้แล้ว ใครที่เน้นแบบ งบจำกัดนะคะงบแบบราคาจับต้องได้คันนี้จัดไปได้เลยนะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่ รถสวยพร้อมใช้เลยได้ปี สองพันสิบแปด นะคะแล้วก็เพจรถอยู่ครบระบุปีผลิตชัดเจนปี สองพันสิบแปดเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสติ๊กเกอร์มอกโรงงานมาครบหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขายเลย แผงประตูใหม่ๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ นี่ ไฟหน้านะคะไม่มีช้ำ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะเข้ามาดูรถจริงและลองขับก่อนได้นะคะใครดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาดูรถได้เลยนะคะเดี๋ยวพาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ พาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะคะสภาพเดิมทุกจุดเลยแล้วก็คาหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอนะคะการันตีรถสวยสภาพเดิมแล้วก็เครื่องเนี่ยไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะเรารับรถเข้ามาเช็คทุกคันนะคะไม่เอารถที่ดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาขายแน่นอนนะคะระบบเบรก เอ บี เอส มาครบสภาพดีนะคะเดิมๆมีโช้คค้ำฝากระโปรงมาด้วยนะคะ เมคอาร์ตกลมๆมาครบนะคะ แผงกันความร้อนอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์แบบนี้ไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มีชำรุดนะคะสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานดูได้เลยนะคะตัวหนังสือชัดเจนทุกจุด บ่งบอกได้เลยว่ารถสดมากๆนะคะสามารถมาดูรถจริงและลองขับได้เลยนะคะมั่นใจได้เลยว่ามาดูรถถูกใจตรงรูปตรงปกแน่นอนนะคะ และนี่คือรายละเอียดตัวรถของคันนี้นะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะใครถูกใจรถคันนี้อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หกนะคะเบอร์ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หกเบอร์นี้ add Line ได้เลยนะคะวันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเรามีรถเข้าใหม่สวยๆลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตวันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ